大家好，我是 Lily Wang，快乐学习中文。สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกับ Lily Wang นะคะ ในเพจของเรานะคะ สุขสนุกกับการเรียนภาษาจีนนะคะ กับเพจ JLC by Lily Wang นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันใหม่ วันนี้ก็มีสาระดีๆ และก็สิ่งที่อยากจะนำเสนอทุกคนนะคะ ก็คือเป็นประโยคสั้นๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อ่านว่า常用短句นะคะ ตัวหนังสือโตๆที่เรามองเห็นนะคะ ตัวสีดำๆนะคะ常用短句เมื่อวานได้แบ่งปันไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้จะมาพูดถึงอีกนะคะ เป็นประโยคที่ 4 5 และ 6 นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นว่าในหน้าจอตอนนี้ที่มองเห็นลิลลี่นะคะ จะมีตัวอักษรเล็กๆนะคะ ที่เป็นตัวสีส้มๆนะคะ แล้วก็มีตัวคั่นกลางนะคะ เป็นตัวทับนะคะ ตัวนั้นตัวแรกอ่านว่าเจียนทับฝาน หมายถึงว่าในประโยคที่เรานำเสนอเนี่ย มีทั้งตัวย่อและตัวเต็มนะคะ แล้วก็ตัวที่อยู่ในช่องสีแดงๆที่ทุกคนมองเห็นนะคะ ตรงนั้นคือ五十句五十句ก็คือใน 50 ประโยคนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงในประโยคที่ 4 5 และ 6 นะคะ อันนี้บ่แมนคาราบาวเดอร์ อันนี้คือ 6 นะคะ โอเคค่ะ เราจะเข้าสู่ในประโยคของเรานะคะ ตอนนี้เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ หลายๆคนเมื่อวานได้ฝึกอ่านแล้วหรือยังคะ หวังว่าการแบ่งปันของลิลลี่และการที่จะมาสอนแต่ละคำแกะให้เป็นคำๆและแบ่งปันเป็นประโยคนี้นะคะ จะสามารถช่วยท่านในการที่จะฝึกพูดเป็นประโยคได้จริงนะคะ我们一起来学习เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ คราวนี้ลิลลี่จะเปิดในหน้านะคะ ที่เป็นแผ่นป้ายประโยคนะคะ เราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยดูมาแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยพบเจอบางตัวนะคะ เรามาดูว่าท่านอ่านกันได้หรือเปล่านะคะ我们一起来学习นะคะ我们一起来学习เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ประโยคนี้ลิลลี่จะอ่านเป็นทั้งประโยคก่อน แล้วจะมาแกะเป็นคำๆให้ฟังนะคะ我差点犯了个错误我差点犯了个错误นะคะ老师นะคะลิลลี่จะพูดว่าในส่วนของตรงนี้นะคะ我เมื่อวานพูดไปแล้ว我วูวัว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 第三声นะคะ下一个下一个คือตัวต่อไป吃啊叉叉第三个ตัวที่3นะคะ ยีอันเยียนเตเยียนเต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 ียนในขณะที่ลิลลี่พูดนะคะเราสามารถที่จะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเราจะสามารถฝึกการออกเสียงได้ชัดเจนนะคะ第四个ตัวที่4นะคะเฟออันฟานฟานฝานฝานฟันนะคะให้เราดูตัวสีส้มๆตัวโตๆนะคะลิลลี่จะสะกดจู้ยินก็คือตัวข้างๆตัวสีส้มๆนะคะตัวต่อไปตัวที่5นะคะ第五个เลเอเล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 เราจะอ่านเสียงที่1แล้วก็ไปเสียงเบาเลยนะคะเราจะไม่เรียกว่าเสียงที่5เราจะเรียกว่าเสียงที่1เสียงที่2เสียงที่3เสียงที่4และเสียงเบานะคะ第一声第二声第三声第四声轻声นะคะเลนะคะ下一个下一个คือตัวต่อไปนะคะเกเอเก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 นะคะตัวนี้เนี่ยพิเศษมากนะคะมีเสียงที่เป็นเสียงที่4และเสียงเบานะคะจะอ่านว่าเกื้อก็ได้จะอ่านว่าเกะก็ได้นะคะ你可以念个也可以可以念个也可以有第四声轻声也可以好的下一个ตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปวูวัววัว吃窝搓搓搓搓错错好下一个最后一个最后一个ตัวสุดท้ายนะคะวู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 第四声เสียงที่4นะคะเราจะมาอ่านอีกรอบนึงนะคะ我差点犯了个错误ถ้าอ่านเสียงที่4นะคะจะออกเสียงแบบนี้นะคะ我差点犯了个错误แต่ถ้าเราอ่านเสียงเบามันจะอ่านง่ายนะคะจะคล่องจะกลายเป็นแบบนี้นะคะ我差点犯了个错误我差点差点犯了个错误错误คราวนี้เรามาดูเป็นคำๆนะคะ我คือฉัน ชาเนี่ยปกติชาแปลว่าขาดขาดหรือว่าไม่เพียงพอนะคะตรงนี้ขาดแต่ว่าชาเตียนเตียนปกติแปลว่าจุดนะคะจุดหรือว่าชี้จุดนะคะเตียนเจ้าหลี่ก็คือกดตรงนี้นะคะแต่จุดจุดจุดสีดำๆเนี่ยจุดแต่ละจุดแบบนี้เราก็เรียกว่าเตียนเหมือนกันนะแต่ตรงนี้ชาเตียนคือเกือบนะคะฟ่านคือการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นข้อผิดพลาดการทำในสิ่งที่ผิดพลาดนะคะแต่ถ้าทำบางอย่างที่แบบปกติไม่ได้เกี่ยวกับข้อผิดพลาดจะเรียกว่าจั่วนะคะแต่ตรงนี้ใช้คำว่าฟ่านก็คือทำในสิ่งที่เกี่ยวกับข้อผิดพลาดฟ่านชั่วอย่างเงี้ยนะคะฟ่านชั่วจะอยู่ด้วยกันฟ่านชั่วคือแปลว่าผิดนะคะทำผิดนะคะแต่ตรงนี้ฟ่านฟ่านนะคะทำนะคะแปลว่าทำแต่วงเล็บต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับข้อผิดพลาดนะคะเลอะเลอะตัวที่5นะคะเลอะเลอะก็คือแล้วนะคะเกะหรือเกื้อแปลว่าอันหรือหนึ่งอันนะคะแต่ตรงนี้ถ้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งสิ่งก็เรียกว่าเกะก็ได้นะคะจริงๆคำว่าหน่วยของคำว่าเกื้อหรือว่าเกะเนี่ยสามารถที่จะ นำมาใช้ในรูปที่เป็นประโยคหรือว่าเป็นคำที่เป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ได้นะคะ错误错误คือสิ่งผิดนะสิ่งผิดพลาดนะคะปกติบอกว่า我做错了我做错了ฉันทำผิดแล้วฉันทำผิดไปแล้วนะ我做错了คำว่า错ก็มาจากคำว่า错误นะแต่บางครั้งเนี่ยบางคนไม่พูดว่าวูก็ได้นะคะอย่างเช่น我差点犯了个错บางคนพูดแค่นี้ก็ได้我差点犯了个错误ก็ได้นะคะเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันช้าๆสองรอบแล้วก็ไวๆนะคะก็คือเร็วขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะคะ来，我们一起来念，慢慢的念两遍，然后再快快的，就是一般的速度再念一遍，这样子啊，อย่างนี้นะคะมาเลยค่ะ我差点犯了个错误。我差点犯了个错误。ลิลลี่จะใช้เสียงเกอะมากกว่าเสียงเก้อนะคะเพราะว่าจะออกเสียงง่ายจะอ่านคล่องในหนึ่งประโยคนะคะไม่งั้นเราจะใช้เสียงการเปล่งเสียงจะเป็นเก้อ错误อย่างนี้นะคะ我差点犯了个错误หรือจะอ่านว่า我差点犯了个错误ก็ได้นะคะคราวนี้เราจะอ่านในความเร็วปกตินะคะ我们一起来念我差点犯了个错误เชิญค่ะ好ทันไหมคะทันไหมคะสุดท้ายนะคะ我差点犯了个错误ปังนะคะเยี่ยมมากนะคะตรงนี้ประโยคนี้มีความหมายว่าฉันเกือบจะทำผิดพลาดนะคะฉันเกือบจะทำผิดพลาดจริงๆคำว่า我คือฉัน差点คือเกือบ犯了个ก็คือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ错误ก็คือผิดพลาด犯了个错误ก็คือทำผิดพลาดไปบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งหมดก็แปลว่าฉันเกือบจะทำผิดพลาดนะคะเรามาฝึกอ่านกันดูนะคะเราจะไปในข้อต่อไปนะคะก็คือเป็นประโยคที่5นะคะเราจะดูต่อไปนะคะเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนมองเห็นกันไหมคะตอนนี้ในเวลานี้นะคะสิ่งที่ทุกคนมองเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นประโยคที่เราใช้จริงนะคะแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยเราทุกคนก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะหลายคนอาจจะเห็นบางตัวเอ๊ะตัวนี้ฉันเคยมองเห็นนะตรงนั้นตรงนี้นะคะหรือว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะตัวนี้เคยเห็นตรงไหนนะคะเราก็จะดูไปพร้อมๆกันในเวลานี้นะคะโอเคในช่วงที่ลิลลี่กำลังจะเลือกข้อต่อไปนะอยากให้ทุกคนนะคะลองฝึกพูดกันอีกรอบนึงดูนะคะว่าตัวเองสามารถที่จะอ่านได้ไหมนะคะหลายๆคนบอกว่าฉันเคยอ่านนะอ่านได้นะตัวนี้ นะคะ หลายๆคนบอกว่าตัวนี้แผ่นป้ายนี้เคยอ่านมาแล้วนะคะ แผ่นป้ายนี้ตัวนี้ตัวอักษรนี้เคยเจอตอนที่ไปเรียนที่ห้องเรียน หรือว่าบางคนเคยเจอตามแผ่นป้ายอะไรต่างๆ ตอนที่เราไปเที่ยวที่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะคะ คราวนี้เรามาดูในแผ่นป้ายต่อไปนะคะ ก็คือแผ่นที่ 5 นะคะ ประโยคที่ 5 นะคะ ใน 50 ประโยคนะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันและฝึกออกเสียงไปพร้อมกันนะคะ我们一起来看这个是第五句。好，我们先来看我们住在一个大图书馆附近。我们หรือว่า我们ก็ได้นะคะ我们หรือ我们ให้ทุกคนสังเกตตัวสีส้มๆนะคะ แล้วก็ตัวข้างๆก็คือจู้ยินจะเป็นการสะกดเสียงนะคะที่ชัดเจนมากๆนะคะ และทำให้เราสามารถเปล่งเสียงได้แม่นยำนะคะ我们หรือ我们住住นะคะ เมื่อวานสอนการออกเสียง我们ไปแล้วนะคะ คราวนี้มาตัวที่ 3 เลยจื้อวูจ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 ู第四声 z i 在在在在在一一第二声เสียงที่ 2 นะคะ เกเอเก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 เตอาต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 า下一个ตัวต่อไปนะคะเทวูทูทูถูชื่อวูชู第一声书เสียงที่ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ไล่เสียงต่อไปวูอันวันเกวันกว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 น第三声เฟวูฟูฟูฝูฝูฟูยีเอินยินจียินจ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 ินคราวนี้เราจะมาอ่านเป็นคำๆนะคะ我们我们住在住在一个หรือว่า一个一个也可以一个也可以大图书馆大图书馆附近附近นะคะ我们住在一个大图书馆附近นะคะเรามาดูแต่ละคำแปลว่าอะไรนะคะ我们คือพวกเรา住在คืออยู่ที่นะคะปกติ住ก็คือการอาศัย在ก็คืออยู่ตรงนั้นอยู่我在这里在在คืออยู่ที่นี่在这里คืออยู่ที่นี่住在คือพักอาศัยอยู่นะคะ一个หรือว่า一个คือหนึ่งสิ่งหรือหนึ่งอัน แต่ตรงนี้คือ building เป็น图书馆图书馆คือ library ก็คือเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือห้องสมุดหนึ่งนะคะ一个大图书馆一个ก็คือ building อันนี้นะคะ大图书馆大คือใหญ่图书馆คือห้องสมุดใหญ่ ห้องสมุดนะคะ大คือใหญ่ ห้องสมุดคือ图书馆附近附近คือใกล้ๆนะคะใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงนะคะ我们住在一个大图书馆附近再来一次อีกรอบนะคะ我们住在一个大图书馆附近หรือบางคนจะออกเสียงว่าเกอก็ได้นะคะ我们住在一个大图书馆附近นะคะพวกเราอาศัยอยู่ใกล้ห้องสมุดใหญ่นะคะจริงๆแล้ว大图书馆เนี่ย图书馆图书室น่าจะเป็นห้องสมุดแต่ว่า图书馆เนี่ยจะใหญ่กว่าห้องสมุดน่าจะเป็นใช้ว่าหอสมุดก็ได้นะคะก็คือหอสมุดขนาดใหญ่นะคะคราวนี้เรามาอ่านอีกรอบนึงแล้วเราจะไปในประโยคต่อไปนะคะ我们住在一个大图书馆附近再来一次我们住在一个大图书馆附近很好เราก็อ่านไปพร้อมๆกับลิลลี่เลยนะคะ好的下一句下一句นะคะประโยคต่อไปนะคะที่เรานำเสนอในวันนี้เป็นประโยคที่6นะคะ他把日历挂在墙上了他把日历挂在墙上了มีตัวอักษรไหนที่เคยเจอไหมคะเอ๊ะทำไมทาตัวนี้เหมือนกับที่เราเคยเจอจังเลยเอ๊ะแต่มันก็ดูไม่เหมือนสักเท่าไหร่เอ๊ะตัวข้างๆนี่หนุ่ยไม่ใช่หรอใช่ค่ะอันนี้คือทาผู้หญิงนะคะก็คือทาเนี่ยมีทั้งหมด5ทาด้วยนะคะมีทั้งทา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 มี5ตัวใครรู้บ้างว่าเขียนยังไงอะไรนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะทาตัวแรกที่เราใช้บ่อยก็คือทาผู้ชายนะคะทาผู้หญิงทาที่เป็นพระเจ้านะคะแล้วก็ทาที่เป็นพวกตระกูลสัตว์นะคะแล้วก็ทาที่สิ่งของที่ไม่มีชีวิตถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะด้านล่างนะคะตัวอักษรภาษาจีนนะคะโอเคคราวนี้มาดูทาทาตัวนี้ออกเสียงว่ายังไงเราจะไล่เสียงแต่ละตัวไปนะคะเธออาทาตีเชิงเสียงที่หนึ่งเปอาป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 ารือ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 เลยีลีลีหลีหลีลี่วูอาวาเกวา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 จือไอใจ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 ยีอังยังชียังช่างช่าง强诗昂商商赏赏上เลเอเลเลเลนะคะใครอยากจะเรียนรู้จู้ยินนะคะมันจะทำให้เสียงภาษาจีนของเราเป๊ะเวอร์นะคะก็จะทำให้เราเสียงชัดมากๆนะคะแล้วก็แต่ละเสียงเนี่ยจะทำให้เราสามารถรู้ว่าจะออกเสียงแบบไหนอะไรยังไงนะคะเราสามารถติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวลิลี่จะพูดในช่วงท้ายคาบนะคะคราวนี้เรามาดูนะคะในช่วงนี้ มาดูว่าตรงนี้คือยังไงอะไรนะคะทาคือเธอนะคะหรือว่าเขาแต่เป็นผู้หญิงนะคะเขาผู้หญิงนะคะไม่ใช่เขาตรงนี้นะก็คือหมายถึงเขาบุคคลที่3นะคะเขาที่เป็นผู้หญิงนะคะ ป่านี่ก็คือนำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะนำนะถืออะไรมานำนะคะนำมา日历日历คือปฏิทินวันนะคะถ้าเป็นปฏิทินเดือนจะเป็น月历月历月ที่มาจากคำว่า月亮นะคะ月แต่月ก็คือถ้า月โดดๆตัวเดียวก็คือหมายถึงเดือนนะคะก็ดวงเดือนนะดวงเดือนก็คือดวงจันทร์นะเพราะฉะนั้น月历คือ ปฏิทินเดือนถ้าเป็นปฏิทินปีจะเรียกว่าเหนียนลี่เหนียนลี่นะคะแต่ตรงนี้日历ก็คือปฏิทินที่เปิดเป็น1วันแล้วก็เปิดแบบนี้ค่ะไม่รู้ว่าบ้านใครมีบ้างนะคะอันนี้กว่าคือแขวนไว้นะคะ在ก็คืออยู่ตรงนั้นนะคะ墙คือผนัง墙นะคะ墙คือผนังนะเราก็คงไม่ไปแขวนไว้ผนังนอกบ้านหรอกเนาะคงก็แขวนไว้ในบ้านจะได้มองเห็นนะ上上คือบนผนัง墙上คือบนผนัง了了คือแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะแปลว่า เธอนำปฏิทินวันแขวนไว้ บนผนังแล้วนะคะถ้าพูดไปแต่ละคำแต่ละคำแบบนี้แล้วแปลให้เป็นประโยคเนี่ยจะเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็คือเธอแขวนประตูไว้ที่ผนังแล้วนะคะก็คือเรามาอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะทา ป่า ทาป่า日历日历挂挂在墙上墙上了มาเป็นประโยคเลยนะคะ他把日历挂在墙上了ทันกันไหมคะ再来一遍อีกรอบหนึ่งนะคะ他把日历挂在墙上了พยายามดูรูปปากของลิลี่นะคะแล้วก็พูดตามนะท่านจะพูดชัดมากๆนะคะทุกคน他把日历挂在墙上了非常好ปัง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 เนี่ยไม่ใช่ปังปังอย่างนี้นะปังหมายถึงว่าเยี่ยมมากเลยนะคะแล้วก็อ่านไปพร้อมกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเราเรียนไปแล้วทั้ง3ประโยคนะคะหวังว่าทุกคนจะได้รับสิ่งต่างๆที่เป็นคำใหม่ๆและประโยคที่ใช้ได้จริงนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของจู้ยิงในการออกเสียงนะคะสามารถติดตามได้นะคะตอนนี้ลิลลี่ก็จะมาแบ่งปันว่าทำอย่างไรนะคะทำยังไงนะคะที่จะทำให้เราออกเสียงได้ชัดเจนมากๆนะคะตรงนี้นะคะมีคำตอบจากลิลลี่ในวันนี้นะคะก็คือทันทะ ทาดา นะคะ หรือ ช่าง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 แตนแตนแตนนะคะมาแล้วก็คือหลายๆคนถามมาว่าจะออกเสียงภาษาจีนได้ยังไงในคอร์สนี้เลยนะคะคอร์สนี้คุ้มมากๆนะคะจริงๆแล้วเป็น30ชั่วโมงแต่ว่านี้อัดแน่นนะคะหลายคนอาจจะใช้เวลาประมาณ30ชั่วโมงที่จะเรียนให้จบนะคะแต่ว่าลิลี่อัดแน่นใน1คอร์สนะคะเพราะว่าสอนครั้งเดียวก็หลายคนที่อยากจะมาเรียนแต่บางครั้งเราจะไม่ได้สามารถที่จะมานั่งสอนตลอดเวลาก็สามารถเข้าไปฟังเป็นวิดีโอนะคะในคอร์สนี้จะสอนเกี่ยวกับจู้ยินจู้ยินก็คือการออกเสียงนะคะทำให้เราเนี่ยออกเสียงได้ชัดเมื่อกี้ที่บอกว่าตัวสีส้มแล้วตัวข้างๆนั่นแหละค่ะเรียกว่าจู้ยินคือการสะกดเสียงจะทำยังไงให้ออกเสียงได้เหมือนเจ้าของภาษา เราก็จะต้องเรียนรู้วิธีการการเปล่งเสียงรูปปากนะคะในคอร์สนี้จะสอนเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของจู้ยินจู้ยินเนี่ยเป็นการสะกดเสียงแบบภาษาจีนนะคะที่ชัดเจนแต่ละตัวแต่ละคำนะคะแต่ละเสียงรูปปากต่างๆนะคะเราก็จะเรียนรู้ในคอร์สนี้แค่12ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะทำให้เราสามารถได้ครบทุกอย่างครบถ้วนนะคะและราคาก็สบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยจริงๆแล้วคอร์สนี้หลักหมื่นนะคะแต่ว่าเพราะว่าเป็นวิดีโอเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนสามารถมาติดตามได้ตลอดเวลานะคะฟังซ้ำๆได้นะคะเราก็จะ add ท่านเข้ามาในกลุ่มปิดนะคะเป็นกลุ่มเฉพาะนะคะก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการออกเสียงเพลงบทกลบทสนทนาการเปล่งเสียงนะคะการวางรูปปากฟังพูดอ่านเขียนไปพร้อมกับลิลี่นะคะในเวลานั้นการวางรูปปากที่ชัดเจนที่จะทำมันซ้ำกันนะ1 1 2เนี่ยโอเคแล้วก็เสียงพยัญชนะและเสียงสระคำศัพท์ในชีวิตประจำวันนะคะเน้นการลงมือเขียนจริงก็คือเขียนตามไปเลยนะคะแล้วก็จะรู้ว่าแต่ละตัวเขียนไงมันเป็นพื้นฐานในการเขียนภาษาจีนด้วยนะคะพูดให้เป็นพูดให้ชัดทำให้ออกเสียงได้ชัดนะคะเหมือนเจ้าของภาษาเลยในคอร์สนี้คุ้มมากๆนะคะ999บาทเท่านั้น999บาทเท่านั้นนะคะซื้อไปนะคะดูได้ตลอดเวลาทุกที่ทุกแห่งนะคะก็ขอแนะนำนะคะคอร์สนี้จู้ยิงฝากไว้ให้กับทุกคนนะคะในเพจ JLC by Lily Wang นะคะเราก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ภาษาจีนไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาดูมาชมมาฟังนะคะ หวังว่าทุกคนก็จะได้สิ่งดีๆนะคะสาระดีๆแล้วก็นำไปฝึกไปซ้อมนะคะ เชื่อว่านะคะทุกคนจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในเพจนี้นะคะก็เจอกันครั้งหน้านะคะในการแบ่งปัน ในรูปประโยคต่างๆนะคะสำหรับในการแบ่งปันนะคะเราจะเห็นว่าจะมีรูปนี้นะคะขึ้นตลอดนะคะทุกคนก็มาติดตามสำหรับใครทุกคนที่เรามาดูและมาฟังและได้สาระความรู้นะคะสามารถแชร์ต่อไปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะลิลลี่ก็จะขอแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ谢谢大家的关注，希望大家可以学习，一起来学习，不管是在很多人在泰国朋友他们学习中文就可以来看我的这个 page， 我这个网页，希望大家有学到中文，有学到一些好东西。然后如果谁觉得说有收获的话，可以转发，然后让其他更多的朋友一起可以来学习。今天我就分享到这里，我是 Lily Wang，快乐学习中文นะคะ Lily Wang นะคะสุขสนุกกับการเรียนภาษาจีนเจอกันครั้งหน้านะคะ ในประโยคต่อไป ไว้เจอกันใหม่นะคะ再见สวัสดีค่ะ再见。